บัวลอยไข่หวาน ใส่ขนมเข่ง เป็นเมนูที่บอกตรงๆนะคะเพื่อนๆ อยากจะให้ลองไปทำทานดูนะคะใคร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ กับขนมเข่งค่ะ คุณครูก็จะเอาขนมเข่งที่เราใช้ในวันสารทจีนนั้นมาแปรรูปเป็นขนมค่ะ ก็จะทำบัวลอยไข่หวานใส่ขนมเข่ง เพื่อนๆเคยทานหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยก็มาร่วมชมวิธีการทำขนมกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะจัดการปอกขนมเข่งนะคะ ปอกแล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ เราก็ปอกกันก่อน ปอกขนมเข่ง นี่ แล้วเราก็จะหั่นนะคะ เอามาเลย เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทำเป็นแบบลูกเต๋าอะค่ะ แล้วเราก็มาหั่น เป็นชิ้นๆนะคะ เนี่ยก็จะได้เป็นในลักษณะเนี่ยค่ะ เป็นลูกเต๋า จริงๆแล้วขนมเข่งนี้เราสามารถแปรรูปเป็นขนมทาน อร่อยๆได้หลายเมนูเลยนะคะ แต่วันนี้ขอนำเสนอนี่ค่ะ เราจะทำบัวลอยไข่หวานใส่ขนมเข่งทานก่อนนะคะ เป็นเครื่องปรุงของคุณครูก็กะทิ นี่ค่ะ ขนมเข่งไข่ แล้วก็มีน้ำตาลกับเกลือนะคะ กะทิสดนะคะ ใช้กะทิสดค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ น้อยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่า ขนมเข่งเขามีรสหวานอยู่แล้ว แล้วก็ตัดด้วยเกลือ เกลือค่ะ เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ง่ายมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายๆ คุณครูลืมไป ใส่อันนี้ลงไปด้วย ใบเตย ค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้คุณครูก็จะใส่ ขนมเข่งลงไปเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จริงๆขนมเข่งเขาสุกอยู่แล้วนะคะต่อจากนั้นคุณครูก็ใส่ไข่ บัวลอยไข่หวานนะคะ นี่ หอมน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่หวานใส่ขนมเข่งค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณครูก็รวบรัดเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง หม้อไฟฟ้านิดหน่อย คุณครูก็เลยต้องหันไปทำ ที่เตาแก๊สนะคะ ภาชนะก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูนี่ก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ นี่ค่ะ นี่ เมื่อสักครู่นี้คุณครูก็ไปจัดการ อุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะเอามาทานเป็นอาหารมื้อกลางวัน ก็เลยถือโอกาสว่าเราทานมี เนี่ยนะคะ มีเหลืองผัด ใส่ไก่ฉีก ก็เป็นเมนูที่คุณครูประยุกต์ออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้มาทานกับสิ่งนี้ค่ะ ของหวาน เราทาน อาหารไปด้วยกันเลยนะคะ มื้อกลางวันนี้ ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อุ่นมาเพื่อนค่ะ น่าทานเพื่อนๆ ยังอร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆ รสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้ไก่ฉีกค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ มันเข้ากันเหลือเกิน อร่อยมาก ทานกับไก่ต้มฉีก เยี่ยมมาก อันนี้คำใหญ่หน่อยนะคะเพื่อนๆ หิว หิว ไม่ได้ทานข้าวเช้าค่ะ ตอนนี้ก็มาทานมื้อเที่ยง กับเพื่อนๆนะคะ มัวแต่ยุ่งเรื่องทำขนม <laughs> อยากลอง แปรรูปดูนะคะ ว่าขนมเข่งเนี่ยจะออกมาในรูปไหน ก็จะได้มาทานพร้อมๆกันเลยนะคะ บัวลอยไข่หวานใส่ขนมเข่งนะคะ อร่อยมาก ถ้วยนี้ไม่เล็กนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณครูก็จะขอทานบัวลอยไข่หวานใส่ขนมเข่งก่อนนะคะ ก็กะว่าจะทานให้หมดถ้วยนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ